อัครเอนเตอร์เทนเมนต์ถือว่าเป็นค่ายละครคู่บุญของทางช่อง 7 หรือวิกหมอชิตในปัจจุบันครับที่เรียกได้ว่าผลิตละครเรื่องไหนก็สร้างปรากฏการณ์เรตติ้งถล่มทลายอยู่เสมอ แม้จะมีในเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอาใจละครตลาดมากกว่าที่อยากจะฉีกแนวไปทำอย่างอื่น แต่ถึงกระนั้นครับค่ายอัครเอนเตอร์เทนเมนต์ก็พยายามที่จะฉีกแนวทำแนวอื่นบ้าง ซึ่งก็พยายามแล้วก็ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง รวมไปถึงละครเอาใจแนวตลาดเรื่องหนึ่งที่ถือได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจครับนั่นก็คือเรื่องไฟริษยาหรือชื่อเดิมคือเพลิงพ่ายที่อาปิตกิติอัครเสนีหยิบเอาเรื่องนี้กลับมาทำใหม่ ซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือพี่แซมยุรนันท์ ภมรมนตรี นักแสดงตัวท็อปที่เรียกได้ว่าผูกขาดกับรับบทพระเอกมาอยู่เสมอไม่เคยพลิกบทบาทมารับบทร้ายเลย ในขณะที่นางเอกผู้ที่จะมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าต้องมารับบทฝาแฝดด้วย มองซ้ายมองขวาหันแล้วเอ้ยยังไม่เจอใครที่ถูกใจ จู่ๆอาปิดเล็งไว้ที่พี่แอนทองประสม แต่รู้ไหมครับว่าพี่แอนเนี่ยเคยรับบทฝาแฝดมาแล้วในละครเรื่องสองนารีเมื่อปี 2540 ทางช่อง 3 ซึ่งเป็นช่องคู่แข่งของช่อง 7 โดยตรงนะครับ และเรื่องนั้นก็แจ้งเกิดพี่แอนในฐานะนักแสดงแถวหน้าที่เรียกได้ว่าตีบทแตกฝาแฝดแบบชนิดที่ว่าเข้าถึงอารมณ์คนดูสุดๆ ครั้นจะกลับมารับบทฝาแฝดอีกครั้งเนี่ยต้องเรียกได้ว่าต้องชั่งน้ำหนักใจนะครับว่าเอ๊ะจะดีไหมเพราะว่าในเมื่อเรื่องที่แล้วทำผลงานออกมาดี ถ้าเรื่องนี้ทำออกมาไม่ดีนี้มีสิทธิ์แป๊กได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าณเวลานั้นพี่แอนก็มีผลงานละครถึง 2 ช่องด้วยกันนั่นก็คือจากฝันสู่นิรันดรที่เล่นคู่กับพี่วิลลี่แมคอินทอชและคุณหนูอารมณ์ร้ายกับผู้ชายปากแข็งของค่าย Exact ก็คือทางช่อง 5 นั่นแหละที่ได้พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์มาเล่น ฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดการที่จะมารับอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยแล้วต้องแบบพลิก character ใน 3 เรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ หนักหนาพอสมควรก็เลยตัดสินใจไม่รับละครเรื่องไฟริษยา ก็เลยทำให้บทนางเอกที่เป็นฝาแฝดเนี่ยก็โยนมาให้พี่แอนซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ซึ่งต้องบอกว่าณตอนนั้นพี่แอนก็เพิ่งมีละครกับทางช่อง 3 ด้วยนะก็คือเรื่องพ่อปลาไหลแล้วกลับมารับงานช่อง 7 อีกครั้งหนึ่งก็คือละครเรื่องนี้แต่อีกเช่นกันพี่แอนตอนนั้นเนี่ยเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์ครับเพราะฉะนั้นสามารถไปเล่นทั้งช่อง 3 กับช่อง 7 ได้โดยไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเรียกได้ว่ากว่าจะได้นักแสดงที่มารับบทฝาแฝดสำหรับละครเรื่องนี้นั้นถือว่ายากเอาการเลยทีเดียว แล้วยิ่งมา ปะฝีมือกับพี่แซมด้วยผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าจริงๆแล้วเหมาะสมมากที่พี่แซมกับพี่แอนจะเป็นคู่ขวัญอีกหนึ่งเรื่องที่จดจำกันได้ดี ใครยังไม่รู้นะครับว่าละครเรื่องไฟริษยาเนี่ยเนื้อเรื่องเป็นยังไงลองไปหาดูก็ได้เพราะว่าใน YouTube พี่ว่าน่าจะมีคลิปของละครเรื่องนี้หลงเหลืออยู่ไปย้อนดูก็ได้เพราะเป็น digital footprint ที่หาดูยากนะครับในวันที่ณตอนนี้สตรีมมิ่งต่างๆนั้นก็เอาละครเก่าๆมาลงฉายให้ชมกันแล้ว